บรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีลมมีแดด ลมก็ลมบ่แรงปานใด สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุกูสุคนพี่น้องจ้าสวัสดียามแลง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาวันคือเก่าพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องบอกเลขมีผู้ถูกอยู่บ่ ถ้าไผเบิ่งคลิปแต่มื้อนั้นนะน่าสิถูกอยู่ เพราะว่าบอกว่าสิบเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ด ถ้ามีคนซื้อก็ถูก ซุบซิบซุบซิบอิหยังกันอีกแล้วสองคนน่ะ
โอ้
บ่ถืกเลข
ย
บ่ถูกเลขบ่
พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะสบายดีล้างหวยออกไปจังใดพี่น้อง ผู้ใดถือเลขนะขอเสียงดังๆแน่
ข้อยบอกแล้วคันไผซื้อตามน่ะถูก
บ่าวแป๊บแม่นพี่น้องงวดนี้เป็นอาจารย์แป๊บนะคะสิบเจ็ดหาเจ็ดเก้าเจ็ดเรามาแท้แน่นอน ผู้ใดถือก็ดีใจด้วย
แต่ว่าข้อยถูกอยู่พี่น้องซาวบาท
บ่แป๊บถือเศร้าแต่ว่าบ่แป๊บถูกหวยพี่น้องเต้นผุยพี่สู้
<laughs> พวกรอกินนี่นะพี่น้อง
รอตู้ เฮ้ยหาตูดบ่จะได้เรากับว่าผัวมาหาขอส่วนบุญ ฉันยังทันตายด้วยท่านได้ขอส่วนขอก่อนขอเศษเงินก่อน
แต่ว่าคันคันผู้ใดถูกก็ดีใจนำพี่น้องเพราะว่าบอกคักอีหลี
อุ้ยดีใจนำเด้อเนาะแต่ว่ามีคนถึกแล้ว
มีบ่
ยินดีด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
เอามี
มีคนถึกแล้ว
มีคนถูกนำเสยติ
แม่น
โอ้โหสุดยอดไปเลย
ดีใจนำหลายๆเนาะสำหรับคนที่ถึกสวรรค์เอาเว้าซื้อแหละ ตั้งแต่หลังเจ้าของเอาซื้อเลขบ่ถึกแล้วก็แบบเขาสิบอกมาเลขหยังก็คือบ่ซื้ออีกแล้วเนาะ
บ่แม่นหยังดอกพี่น้องบ่ได้พันแต่โดนแล้ว อีกอย่างผัดเอ่อย้ายบ่อนนอนมื้อน่ะผัดมานอนอยู่เรือนคุณยาย
อุ้ยกัน
ก็เลย
เพิ่นก็ต่างอยากให้โชคบ่แปมหั้นแหละสวรรค์บอกอันบ่แปมว่าเออก็ลองซื้อเบิ่งดูแต่อันเทื่อได้ค่ายาค่าไปกวดคืนมื้อนั้นน่ะเนาะออกแท้อีหลีถืออยู่ยี่สิบบาทนะจ๊ะบ่แปมเราก็ได้อันพันขวดจุ๊บค่ะไปหาหมอมื้อนั้น
ยี่สิบบาท พันกว่าพี่น้อง
จุ๊บเลยมื้อนี้ก็อยู่หาดเบิดมื้อพี่น้องความจริงสวรรค์ว่าสิเข้ามานะบ่โดดปานใดเนาะว่าสิมาแต่เช้าหน่อยนึง
แต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้ามาส่งโตพี่น้องส่งโตส่งตังแม่น
แต่ถ้าเข้ามาส่งโตพอดีเที่ยงพอดีบ่าย
นี่มาฮอดแล้ว
มาหอดแล้วเด้อเนาะพี่นนท์เราบ่ได้ถูกหวยบ่แปมบ่เนาะได้
แล้วก็ตั้งไว้อยู่พู้น บ่มีคนซื้อตามบ่เนาะมีคนซื้อหลายอยู่บ่
แต่ว่าโอ้ยคอหวยหลายนะ
แต่ว่าเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ก็หลายคนก็แปลอยู่พี่น้องเจ็ดห้าห้าเจ็ดเห็นแปลหลายคนอยู่เดะ
แต่ถ้าถือหาเจ็ดนาทีเนาะโอ้ยดีใจด้วยเด้อผู้ใดถืองวด
แต่ว่าทาง ทางเรานี่นะอั้นอยู่สิบเจ็ด
แม่นบ่เลยบอกเนาะ ดีใจดิ
เขาเจ้ามาอั่น
นางยูซีก็ถึงเลย
ถมดินน่ะหน้าบ่าว
โอ้ยนางอยู่ซื่อเห็นคนถือเลขโอ้
บ่าวสีพรพี่น้อง
โอ้ยมันแบบมันชุ่มชื่นหัวใจได้กับบ่ฮู้เนาะ
ย เกิดได้ยังไม่เคยถือเลขกันเถอะ
คิด
โอ้ยเคยถืออยู่สมัยก่อน
คิดอยากซื้อหลายๆอยู่พี่น้องหากย้านมันบ่เข้าอะนะก็เลยซื้อพอได้ลุ้น
วาสนาเพิ่นมีสำนัก
โอ้แล้วขายหน้าใส่แล้ว
แม่น
อย่าขายนะ
ขายหน้าซะเลยแล้วบ่
ถ้าขายน้ำมาใส่นี่ก็พอยิง อย่าขายน้ำมาซื้อ
<laughs>
มือแรกพอดีได้นี่เฮ้ยได้สลองตัวใหม่เลย
ตะกี้ก็ อืม
เนาะ
แต่เราน่ะหมดตัวเรียบร้อย
หมดตัวและใจยอมยกให้เธอเป็นของขวัญ ว่าเลย
อ๋อคือสิ่งกะด้อแต่ว่า มื้อนี้ก็ในบ้านก็เสียงชุลมุนวุ่นวายแหน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาเจ้ามาอั่น
วาสนาไผ สิ่งในคูณแล้ว
เขาเจ้ามา
ไม่เอาเนาะ
ถมดินเรือนบ่าวสีพรเนาะ
ไม่เอา
แจ้งให้ทราบพี่น้องหลายๆคนก็อยากได้เฟซเบาซีพรเนาะแต่ว่าเราบ่ได้ถามเพิ่นเป็นการส่วนตัวว่าเพิ่นโอเคบ่เลยก็ก็เลยยังบ่ทันได้ให้
รถจกรถหยังพี่น้อง แม่น
แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้ว
ไปแล้วพี่น้องมื้อนี้เดินทางแล้วฮอดแล้วแชตมาบอก
เพิ่นแชตมาหาสวรรค์ว่า เอฟ เอื้อย เอฟ ซี เห็นเฮาหลายๆว่ะพี่น้องผู้ใดเห็นเบาซีพรตัวจริงเสียงจริงแล้วเป็นจังไดมารีวิวให้ฟังแหน่ เราแชตมาหาสวรรค์ว่า เอฟ ซี ทักเฮาบักหลายๆหนึ่งว่าซั่น
เพิ่นลงไปเฮ็ดงานนะพี่น้องอยู่ขอนแก่น
เราเป็นคนกลางแล้วเนาะแสงกูบักให้หน่อยแพรมันขับไว้ เขาเอง
ไปทำงานหาเงิน
มันเก่งอยู่
มื้อนี้แหละเดินทางหากเห็นแชตมาบอกในกลุ่มนะฮอดแล้วว่าซั่นรอแต่เขามารับ
ฮอดแล้วเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นนะจ๊ะผู้ใดที่ เห็นก็ ทักเราได้พี่น้องเนาะหรือว่ามีงานดีๆก็สามารถ
แม่นอยู่แถวนั้นแหละคนสูงๆน่ะพี่น้องเอ้ย
สูงแฮง
แม่น
สูง
ร้อยแปดสิบ
จนอยากทำซ้ำตู้เซาแสงเมื่อคืนนี้ <laughs> ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะสิเห็นเนาะ
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสพี่น้องก็อยู่ซุมกันอยู่ในร้านนี่แหละ
อยู่ฮ้านว่าตอนค่ำสิพากันไปหาอยู่หากินเนาะ
หาสอนบ่
ว่าสิไปหาสอนกุ้งบ่ได้สอนตั้งแต่ดนแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาผู้สาวไปสอนเนาะผู้สาวเราก็อยากกินกุ้ง
นี่
บ่
ไป
ผู้สาวเราบ่ทันมาผู้แรกผู้อยู่ทางใต้ทางต่ำ
อืม
<laughs> อยากกินกุ้งหรือว่าสิได้กินกุ้งทะเลหรือเปล่าเนาะแซน
เออเนี่ยมันไม่ได้สอน
โอ้ยหยอก
ยิ้มไปเป้ยพี่น้องพวกนี้นะ
เฮาบ่แหบดอกเอาไว้
มื้อนี้นะมื้อนี้นะกินบ่ได้ดอกเพราะว่ามันบ่ทันได้เงินเลข
โอ
มันต้องมันต้องมื้ออื่น
อื่นพ้อดีเข้าบ้าง
เฮาได้แล้วเฮาได้
หรือเปล่า
ตีบค่าขนม
สาวันน่ะได้ติปอีกแล้ว
ได้เบิดทุกคนจ้าได้เบิดสาม
นั่นน่ะบ่
แม่นเพิ่นถึกเลขเพิ่นโอนมาให้แล้วขอบพระคุณมากๆนะคะเนาะก็ขอให้เฮงรวยๆปังๆกว่าเก่า
ว้าว แม่น ถ้าไผซื้อ
ดีใจนำ
ไผซื้อตามนำบ่แป๊บบอกมื้อนั้นก็น่าสิถูกอยู่เด้อ
อาจารย์แป๊บแม่นเพิ่นว่าอาจารย์แป๊บแม่นงวดนี้ งวดหน้านี่เขาสิถ่ายรถนำบ่แป๊บเจ้าต้องดีๆเด้อแป๊บ <laughs> อย่าไปหาหลอกลวงประชาชน
บ่มันก็สิคล้ายคล้ายๆแบบแบบแบบไม้มีเงินเด้อสามงวดได้อยู่สามงวดเด้อ คันได้
ก่อน คือว่าซั่นน่ะนะที่ปากเฮานะเว้าอิหยังก็แม่นเนาะสมัยตะกี้นะข้อย
แม่น แต่ว่าตัวเองซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้เลยข้อยนี่ซื้อบ่ได้เลย อาจสิบ่มีดวงเนาะให้คนอื่นถือแทน
เดี๋ยวจักหน่อยก็ปิดร้านแล้วพี่น้อง
เป็นจั่งใดพี่น้อง โต๊ะมาแล้ว อันนี้ของพี่นนท์ซื้อให้ขอบคุณมากๆนะคะเนาะ
แม่น
เบิดมือพี่น้อง
สาวแสงยิ้มแป้นเลยเดี๋ยวนี้
โอ้เนาะเทื่อทำอิฐในชีวิตที่มีคนซื้อของให้ให้เฮาเออก็ดี
ตู้แช่ก็เปิดใช้งานได้เรียบร้อยพี่น้อง
แต่ว่ายังทันได้เอาอะเนาะเขา
แต่ว่าบ่ทันได้เอาเข้าแต่ของ
มื้อแลงเขาสิแหกเค้กสองก้อน
เจ้าอ๋อเพิ่นสิเฮ็ด
เอาของ
เขาสั่งหลายแล้วแต่ข่อยบ่รับข่อยบ่ไหว
เค้ก คนสั่งเค้กหลายพี่น้องออเดอร์เค้กหลาย
ข่อยยกเลิก
เออหลายๆคนกับพี่น้องมาซ้อนสิพามาเบิ่งแนะนำอันให้เฮาหันตู้ไอติมออกมามื้อนี้หันออกมาแล้วบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งครับ
เยี่ยม
นี่พี่น้อง
นี่ตู้นะหันออกมาทางเดียวกันเบิดเลยจ้าเนาะ
ปิ้นใหม่แล้ว
ปิ้นแล้ว แบบนี้แหละถูกต้องตามกฎหมาย
แม่น เพราะว่าคนมาเขาเจ้าก็มาแล้วก็แนมเห็นโลดพี่น้อง
ตอนนี้มีอัน
ของอยู่ในตู้
เป๊ปซี่แล้วก็เอ็มร้อยเนาะวอร์มตู้อยู่บ่ทันได้คนยังเขา
ย้ายลงมาพี่ก็แบบง่ายสะดวกพี่น้อง
เอาไว้มองนี้แหละเนาะ
ไว้ของไว้หยังก็สำบาย
แล้วก็เรื่องกระดานไฟเนาะเข้าไปซื้อปลั๊กมาใส่เด้อที่ใส่อันเดียวอยู่นี่จ้า
แม่นใส่ปลั๊กไฟแล้ว
บ่ได้ใส่ร่วมกันเนาะเพราะว่าแบบมันซอดนั่นแหละเฮาก็พอหูขาวๆอยู่พี่น้องตู้สองตู้นี่ก็แยกใส่ปลั๊กไผปลั๊กมัน
เครื่องใช้ไฟฟ้ามันมัน มันกินไฟแรงพี่น้อง มันดูดไฟแรงต้องเพราะฉะนั้นก็คือย้าย
เอ้ยแล้วเปิดเออ
ใช้คนละปลั๊ก
แล้วเย็นเย็นได้พู
ความเย็นได้เยอะ
อืมเย็นโอเคเย็นนะ
ตู้แช่พี่น้องบัดนี้สาวแสงเฮ็ดเค้กเฮ็ดหยังก็สำบายแล้วเฮ็ดแล้วก็คือมีแต่เอาเข้ามาไว้ในตู้โลด
แม่นตอนนี้ก็คือนางกำลังอบเค้กเนาะวันนี้มีออเดอร์มาสองก้อนความจริงนะมีสามมีสี่แต่ว่าเราเห็ดบ่ไหวเนาะเราก็เลยแบบ
เมื่อยพี่น้องแม่น
บ่หับเราหับมาสองก้อนไปก่อน
ถ้าสิเฮ็ดเค้กต้องนั่งเฮ็ดเฮ็ดมื้อหนึ่งโลดใช้เวลาเฮ็ดมื้อหนึ่งโลดพี่น้อง
คือมัน แม่น เฮ็ดแล้วมันมันปลาบ่ได้มันแล่นกลับไปกลับมา
ปิดร้านเฮ็ดโลด แม่น
แต่นี่ก็คือแบบสวรรค์ขายเครื่องขาที่บ่แม่นน้ำทรงเนาะหลายๆคนก็อยากให้ซอยทรงน้ำอยู่จ้าอันนี้ก็ลองคิดเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะคันส่งให้เจ้าของกินนะส่งได้แต่ว่าบ่กล้าเฮ็ดให้เขาที่มาซื้อ
แม่น ถ้าเราได้เฮ็ดตามสูตรมันก็น่าสิโอเคเดะพี่น้อง
แต่ว่าสูตรเราน่ะเราเอาไปทิม <laughs> สูตรที่เราจดไว้น่ะมันลืบเบิดแล้วเนาะนางก็เลยจิกไปแล้วบ่ได้เขียนไว้ใหม่
นาง นางจื้อผู้เดียวพี่น้อง
เนาะมันก็เป็นความลับของเราได้ไปหาเฮาก็สิไปแบบหูสูตรของเขาได้จังได
นี่ แม่น คือแบบเฮ็ดไอติมหั้นนะคือพ่อน้องเหมยนี่คนอยากมาถามสูตรเลาเลาบ่บอกเดะพี่น้อง
อืมก็ต้องสมมุติว่าคันอยากได้เจ้าก็ต้องมาซื้อมาเฮียนนำข่อยข่อยจังสิบอกเนาะอันนี้ก็คือกันก็บ่คือแบบ
การ แม่น แม่น ใช้งบเป็นเท่าใดเท่าใดก็เพราะว่าเราก็ไปเรียนมาคือกันเนาะ
แม่
เราก็เสียเงินคือกัน
อืม
สูตรแต่ละสูตรมันก็บ่คือกันพี่น้อง
แม่ เนาะบางคนอยากสิได้ง่ายๆก็เป็นไปได้ยาก
แม่น เพราะฉะนั้นแล้วไผที่อยากได้สูตรก็ต้องมาเรียนเฮ็ดนำก็คือมาซื้อเอา
ความจริงมื้อนี้นะ
เรียนเฮ็ดไปนำพี่น้อง
สวรรค์คิดว่าสิแจกมันทอดเนาะเพราะว่าเหมามันอีแม่มา อันแต่ว่าท่านได้แจกพี่น้องจักสิแจกให้ไผมันบ่มีคนมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ มันเป็นวันเสาร์
มันต้องว่าวันจันทร์พี่น้องเด็กๆเข้าโรงเรียน
แต่วันจันทร์เนี่ยมันสิบ่อัพบ่ล่ะหากเข้าห้างกระถอดแล้วมื้อนี้
บ่เป็นหยังดอก
ปาร์ตี้ลงลุม
เขาเจ้าว่าจกดินนั่นหน้าบ่อสีพรพี่น้องข้างเฮือนเพิ่น เขาเจ้าถมดินแต่ว่าผู้เจ้าเพิ่นบ่ได้อยู่ลงเฮ็ดงานแล้ว มื้อนี้ก็ง่ายแน่พี่น้อง ถนนหนทาง เดี๋ยวค่ำจักหน่อยสาวแสงนางก็สิปิดร้านแล้วพี่น้อง นางมีออเดอร์ทำเค้กนะทุกคน
อ๋อ เจ็บปากเจ็บหลัง
นี่พี่น้องอันนี้เป็นกล้วยอ่าเป็นมันทอด
แม่สวรรค์เห็นหายแบบงามเลย
ของ แม่สาวัน สิเอามาแจกแต่ว่า
อันนี้คือ
บ่มีคนพี่น้อง
มือก่อนนะมีหน้าเพิ่นเออไปยังคือหมักออกเสียงวะออกลงเป๊บ มือก่อนนะมีหน้าเพิ่นโอนเงินมาให้อันซื้อผักบ่งอีแม่เนาะ แต่ว่าเพิ่นโอนมาน่ะห้าร้อย แล้วมันที่เหลือนะซ้อนก็บ่ได้เอาพี่น้องซ้อนก็เลยอุดหนุนอีแม่อีกเพราะว่าเราสิทอดมันอยู่แล้วเนาะ ก็เลยเงินห้าร้อยให้อีแม่เบิดเลยแล้วก็ต่างเมามันแล้วก็สิแจกเนาะเป็นมันทอด
แม่น
แต่ว่าบ่ทันได้มีคนพี่น้องคิดว่าสิแจกมื้อนี้แต่ว่าในห้างเงียบเหงาแฮงเนาะ
มื้อนี้เด็ก
มัน
มื้อนี้ทีมวัยรุ่นกับ บ่มีคนเข้ามาซ้ำพี่น้อง
บ่มีคนมาก็เลยยังทันได้แจกเนาะอันนี้คือตั้งใจว่าจะแจก
แม่น เด็กๆก็จัก ไปทางใดเบิดพากันไปเบิ่งรถดูดรถอันจกอยู่เบิดพี่น้องเอ้ย
อ้าถูก
แต่มื้อก่อนน่ะคันบ่มีอันอิหยังแถวบ้านเขาเจ้าก็มารวมโตกันอยู่ในนี่แหละ
คันบ่มีแนวเฮ็ดก็มาซุมกันอยู่นี่เนาะแต่ว่าอาจสิบางเอาสิพอแล้วก็บ่มา
แม่น บัดนี้ก็มีแต่รอเป็นวันจันทร์หรือว่ามื้ออื่นพู้นแหละ คันมีคนมาพี่น้อง
มื้ออื่นก็เป็นวันตลาดอีกก็บ่มีคนอีกพี่น้องอืม
จันโลด
วันจันทร์แล้วเนาะจันทร์รอบเดียวโลด
น่าสิเป็นวันจันทร์
ไปบ่ทุกคน
แม่
มันจั่งได้เบิดคุคนเวลาเด็กๆสิไปโรงเรียนนะพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดีใจขนาดเลย ในรอบจักแม่นจักเดือนแล้วถูกเลขเนี่ย <laughs>
เด้กำลังกลับมาเฮงแล้ว
บ่ได้
ดีก็ต้องมีบ่ดีมีบ่ดีก็ต้องมีดีนะ
อืมมีแม่น
ในดีมีในดี
คือมันสิมาคู่กันอีกสองอย่างเนาะ ดีบ่ดีเนี่ยมันสิมาคู่กัน ช่วงนี้ก็เป็นซี่เมื่อยๆแม่ยังก็ถึกเลขกับมีแฮงมาแล้วเด้
แม่นก็ไคอยู่พี่น้อง
ลมหายใจอันสำคัญ
แต่ว่ายังบ่ทันฮอด
ไปคลิป
แต่ว่ามื้อวานนี่ส่ำนี้นะเริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ปกติ
เอาแล้วเอาแล้ว
อยู่
น่าสิไข่ละมั้ง
ก็น่าสิไคขึ้น แต่ว่าสองมื้อสามมื้อก่อนน่ะคือฮอดโมงมาสี่โมงกว่ามาแล้วแม่นเอาโลดพี่น้องเมื่อยแบบเมื่อยอีหลีเมื่อยแรง
เป็นจั่งใดพี่น้องห่านมาหลอกเบิ่งห่านป้าสิพาหยัง ห่านอันน้อยๆแม่ของเฮา
ร้านน้อยๆก็จัดแจมเข้ามาเรียบร้อยพี่น้อง
เสร็จแล้วหลาย คนก็ซอยอุดหนุนเนาะซอยซื้อนั่นซื้อนี่
แม่น อันนี้เป็นอ่าง
เอาไปเอามาก็กลายเป็น
เก็บน้ำเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาทอง
กำลังพัฒนาแม่นอัน อันนี้เป็นอ่างบัวเนาะเอาบัวมาปล่อยใส่แล้วก็ให้เลี้ยงปลาเพื่อนบอกว่าให้เลี้ยงปลาหางนกยูงน่ะจึงสิได้น้ำโศกน้ำลาภพี่น้องประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวฉันสิไปหาเลาะซื้อปลานกยูงก่อน
แม่น แต่ว่าต้นไม้ต้นหยังก็เอาลงมาพี้เบิดเดะพี่น้อง
แม่
ใช้อยู่หน้าร้าน
โอ้ยอันนี้ฉันเอามาแต่สวรรณเขตคุณนะเฮ้ยอันต้นมังนัดน้อยๆนี่นะ
ต้นบักนัดน้อยบ่
เอามาไก่นะจ๊ะแม่เอามาแต่เฮือนอาคมมันหลายแหงอันนี้ดอกโปยเชียนอันนี้ก็นั่งกวักฮุบมาแต่บ้านใหญ่อันนี้ก็เอามาแต่อุบล
หน้าร้านมันต้องปลูกประดับดอกไม้อิหยังใส่พี่น้อง
สมัยก่อนนะตอนฉันไปหาเอื้อยฉันนั่นเด้อุบลฉันเอาเบี้ยมาแล้วมันก็เลยแบบเกิดลูกเกิดหลานได้หลายๆเนาะต้นชื่นชมผม
แต่ว่าแถวบ้านเราก็มีอยู่บ่อนที่เขาเจ้า อ่า กาเบี้ยไม้ปลูกอยู่ทางลุ่มพู้นแหละ ทางโรงงานน้ำพู้นพี่น้อง
นี่แหละข้าวต้มขนมเฮาก็คือ
ส่ำเห็นพี่น้อง
ถึงมันสิเป็นของห้าบาทสิบบาทก็ขายได้ตลอดพี่น้องอือก็พอได้ใช้ย้อนเนาะบ่ได้ประมาท
แม่น อีกอย่าง อีกอย่างบ้านเราก็บ่ได้อยู่ในเมืองเนาะ บ่ได้เสีย อั่น ค่าน้ำค่าไฟ บ่ได้เสียค่าห้องอิหยัง
ค่าไฟเสียหญิง
ก็คือ บ่ อันนี้เสียก็
เสียค่าไฟแต่แบบว่าดินบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อเนาะมันเป็นแบบอืม
แม่น มันเป็นที่ของเราเอง
แต่ว่าตั้งแต่เราก็เออที่ได้ยินแม่เฒ่าก็ให้ใช้เนาะก็เอาเงินให้เลาสิประมาณนี้แหละก็เสียค่าไฟคือข้าวเราก็เฮ็ดนากินเองเนาะบางอย่างคันแนวอยู่แนวกินมันบ่มีก็ซื้อโอ๊ยสวรรค์โคตรมากเลยที่อั่นมีคำขวัญหนึ่งที่
แม่น
เอฟ ซี บอกนะอิหยังนะบ่หมิ่นเงินน้อยหั้นนะบ่คอยวาสนาแล้วก็บ่จื้อฮักฮักมักคำนี้ก็คือเครื่องของขายห้าบาทสิบบาทนี่แหละก็ขายไปโลดเนาะ
ก็เป็นกำไรเล็กเล็กน้อยน้อยไปพี่น้องสะสมไปเรื่อยเรื่อย
อืมมื้อหนึ่งมัน ก็ใครกว่าเราบ่หาใครกว่าเราบ่ขายใครกว่าเราบ่เฮ็ดหยังเลยเนาะ
แม่น แม่น
เพราะฉะนั้นอะถึงมันสิห้าบาทสิบบาทก็ขายไปโลดอย่างน้อยมันก็แบบอยู่บ้านเราเนาะอย่างน้อยก็ได้อยู่กับพ่อกับแม่กับครอบครัว
แม่น
โชคดีนะที่เราแบบยังมีพ่อมีแม่ช่วยปัจจุบันนี้บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็พ่อกับแม่พี่น้อง
ก็คืออย่างเห็นนั่นแหละพี่น้อง ยามนามาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่น
ยามนี้มาก็อยู่ไปตามนี้พี่น้อง
ขายเครื่องเฮ็ดสวน
แม่น
ถ้าผู้บ่เฮ็ดสวนก็อยู่ซื่อซื่อเนาะซั้นก็ไปตัดอ้อยขุดมันก็ไปรับจ้างเพิ่น
แม่น แม่นแต่ว่าวัยรุ่นในบ้านนี่ก็หลายคนเดะ ผู้เฒ่าพวก อ่า อันนั้นเขาเจ้าข้ามไปตัดอ้อยหรือว่าเก็บมันอยู่ฝั่งพู้นก็หลาย
แม่นฤดูนี้นะก็คือเก็บมันเนาะ
แม่น ก็เหลือบ่หลาย
ขุดมัน
หั้นแหละพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ดีใจกับทุกคนที่พากัน
นี่แหละ เนาะ
ได้เลขนำเด้อพี่น้อง
ดีใจกับบ่าวแป๊บด้วยค่ะที่ถูกหวยเนาะแล้วก็ดีใจกับสาวแสงพร้อมและก็ดีใจกับ
นี่
เอฟ ซี ผู้ที่แบบถูกเลขที่เฮงๆก็ขอให้เฮงๆต่อไปพี่น้องเนาะดีใจกับผู้ที่ซื้อ
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาฮอดนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาวรัตน์พี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้บ่าวแป๊บเด้อพี่น้อง
เนาะ ขอบคุณทุกๆคำแนะนำนะคะเนาะไปแล้วสบาย
แม่น พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง รอชมอีกตอนค่ำสิไปทางใดต่อ
สิไปหากินจ้าวันนี้